อ่านด้วยนะคะซื้อบนล่างแต่เน้นบน ปอเขียนให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย นะคะ ปอเขียนให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย วันที่ ปอไม่ได้เขียนให้ อย่าว่ากันเด้อแม่มักเล่นเขาก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆแม่ มักเล่นกับซื้อ อยากถือเด้อีหลาวาสันจ้าหนูก็อยากถือคือกันหนูซุยมาแล้ว2 งวดแล้วนี่แม่ 2,800 คนดู แม่ อยากให้ปอเน้นให้ไหม อยากให้ปอเน้นให้ไหม ปอเดี๋ยวถาเว็บเปิดก่อนเถอะ 2,800 คนดูใครอยากได้ชุดล่างนะคะให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดแล้วเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลย นะคะเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วได้เลยแล้วรอชุดล่างบอกแอดมินเลยค่ะน้อง พี่แอดมินถ้าชุดล่างมาให้พี่แอดมินแจ้งด้วย 2,600 คนนะคะ 2,600 คนดู นะคะ สวัสดีค่ะเป็นบอ16ค่ะเดี๋ยวปอเขียนวันที่ให้ อยู่ในซองเขาไม่ได้เขียนวันที่ให้น้องไงแม่16มันไม่ได้เขียนวันที่ให้น้องนะคะอุ้ยน้องพนะสู16 เดือน 8นะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วเอาไปเก่งได้เลย เอาไปเก่งไปเลย แม่อ่านข้างล่างด้วยนะ ซื้อบนล่างแต่เน้น บนค่ะ น้องได้ตัวเดิมนะคะแม่ น้องได้ตัวเดิมโอ้ยอย่าว่าน้องเถาะหนานึกวันพอลุง น้องได้ตัวเดิมค่ะงวดนี้ค่ะ เน้นคือ อยากให้เน้นใช่ไหม หนูเน้นเลยตัวเดียวจบ น่ารักน้องปอนักๆเลยค่ะหักตลอดเลยค่ะขอบคุณนะคะถ้า โมมี่ FC เดี๋ยวน้อง <laughs> เปิดก่อนจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณสมบุญสมน่ารักมากนะคะน่ารักมาน่ารัก เอาเน้นๆโหลดงวดนี้เน้นบนนะแม่นะซื้อบนล่างแต่เน้นบน งวดที่แล้วว้าย 30,000หรือว่าบหลุด 30,000ละว่าแม่บ่หลุด นะคะ 30,000บ่หลุดหนูบอกเลย นะคะงวดที่แล้ว 30,000บ่หลุด <laughs> นะคะหนูเบิร์ดกับเลขตัวนี้ 30,000บ่หลุดค่ะงวดที่แล้วนะคะ หนูเน้นให้เลยค่ะ95ซื้อไปเลยค่ะแม่ ชอบซื้อทุกงวดเลยเนาะเนี่ยปอชอบตัวเดิม นะคะ แม่แคปหน้าจอนะ อย่าลืมกดติดตามลูกด้วย อย่าลืมกดติดตามลูกด้วยชุดเน้นบนนะคะชุดเน้นบนนะ น้องปอน่ารักตลอดค่ะหวยเขาบอเขาบอดาบอบาไผขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยน่ารักมาก อย่าว่ากันเด้อแม่เด้อ ใหญ่จังเลยค่ะงวดนี้ตรงใจ แม่นบอ จัดไป ถ้าตรงใจแม่เขาอัดไปเลยนะคะสิว่าถึกหรือบ่ถึกอะเขากับบ่รู้ดอกเขาก็อัดไปโหลดปัญหามันถึกเฮ็ดจังใดเนาะแม่เนาะเขาก็รวยละเว้ยเฮ้ยไผสิมาเว้าได้ตีเนาะแม่เนาะ <laughs> ไผสิมาเว้าได้ตีถ้าว่าถึกเลขมานี่ว้ายคนห้องใส่ตั้งแต่ผุ่นปากซอยผุ่น นะคะบ่เคยคุยกันเด้อแม่นะคะบ่เคยคุยกัน ไม่เคยคุยกันค่ะแต่พอถูกเลขเยอะก็คือเอิ่นตั้งแต่เอิ่นซื้อหูจากซื้อผุ่นละหนูวาน่ะ นะคะเน้นเลยหนูเน้นให้แล้วค่ะตัววงกลมเน้นแล้ว95ซื้อไปเลยค่ะ ลอตเตอรี่ กายไปกายมากกับซื้อแม่มันเบิดโหลดแม่ นะคะ เป็นป้ายทะเบียนใช่ค่ะคุณแม่หมดเยอะไม่ว่าเนาะหมดเยอะไม่ว่าแม่เราต้องหน้าใหญ่ด้วยจริงไหมนะคะถ้าเลขมันออกมาแล้วถึกนี่โอ๊ย หนูบ่อยากเบ้า นะคะ พี่น้องนี่หลายปะโท นะคะ พี่น้องหลายปะโทแม่ชอบมากเลยค่ะ9550จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ ตามอีกงวดค่ะแม่บวาดอกค่ะดวงไผ่ดวงมันเนาะแม่เนาะ มันมีความเสี่ยงเขารุดเป็นเรื่องธรรมดาจ้าขอบคุณหลายๆอยากให้คนคิดคือแม่นี่แบบ หลายๆคนนะคะบางคนเลขบ่ถือกับมาดาเฮาเนาะแม่เนาะบางคนกับมาดาเฮาเอ้ยอีฮานี่ให้เลขกับบ่ถือปานนั้นละอยากมาให้จังซี่นะแม่แม่เนาะเฮากับบ่รู้ล่ะเฮาบ่ได้ไปหันนำเขาเจ้าเนาะแม่เนาะ เฮาบ่รู้ว่าเลขมันสิออกอีหยังเฮาได้มาเฮาก็มาบอกคนนะคะบางคนเพิ่นติดตามปอย้อนว่าอุ้ยอีฮานี่ถือเลขหลายหลายแต่ละงวดยามมันถือมันก็ถือหลายคนก็ซาวาสั่น นะคะ เพิ่งเจอฟังแล้วติดใจขอติดตามนะคะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อนะจ๊ะ มักน้ำมักเลขน้ำปอกกระซื้อจ้ะบ่มากับพานแค่นั้นล่ะเฮาฝันใดตัวใดเฮาก็ไปซื้อเลขที่เฮาฝันผุนนะแม่ เฮาฝันใดตัวใดได้มาจังใด ฝันแบบใดไปขูดนั่นขูดนี่ได้โตใดมักบ่บ่มักเฮาก็ซื้อเอา เนาะอย่ามาว่ากันว่า อัน เลขให้ก็บ่ถูกจังซั่นจังซี่ จังซี่นะแม่บางคนที่ว่าเพิ่นเล่นเลขอีหลีเพิ่นใจสปอร์ตอีหลีนะแม่ สิบ่เขาสิบ่เว้าว่าเลขหลุดหรือบ่หลุดเพราะว่าเขาได้ซื้อ เขามีเงินเขาก็ซื้อไปหั่นล่ะซ้ำซาตายเนาะแม่เนาะคือวานล่ะ นะคะไม่ใช่เลขฮานอยที่ลูกให้นะ ลูกเอามาให้ก่อนเลยแล้วแต่ใครจะว่ายังไงฮีตีแอด for you ไม่ใช่ อย่าด่ากันแม่ แล้วย่ามเลขถึกหรือบ่ถึกจังสี่ก็อย่ามาพิมพ์ว่าโดนแดก มันสิถึกแดกไปเด้ถึกแดก <laughs> ผู้ใดบ่มักก็อย่ามาว่ากันเนาะน้องปอจะวงกลมให้แม่เลย นะคะ ซื้อเอาเดี๋ยวรอชุดล่าง ชุดล่างน่าจะมีแค่2ตัวหรือ3ตัวนี่แหละชุดล่างนะแต่ให้ซื้อบนล่างนั่นแหละแต่ว่าเน้นที่บน ตัวนี้ชุดนี้เน้นที่บน ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยซื้อได้เลยนะคะซื้อ099คิดว่า9จะมาบนนะคะงวดนี้ ก็ยังอยู่5ก็ยังอยู่0ก็ยังอยู่เนาะเราต้องปังแม่ เราต้องปังงวดนี้กระสร้างผู้ใดสิบ้าจังใดกระสร้างเขาต้องถือเลขเท่านั้นจบ จะมา2ตัวหรือ3ตัวเดี๋ยวรอดูก่อนเด้อ ภาษีว่ามา2ตัวเขาก็ซื้อเอาชุดบนปอก็เน้นให้แล้วคือ95เนาะชุดบนนะคะชุดล่างเดี๋ยวปอเน้นให้ต่างหาก นะคะเผื่อแบบว่ามีคนอยากแบบว่า ไปเน้น เนาะแม่เนาะ